หลายคนบอกไม่ใช่กิจของสงฆ์เป็นพระจะมาลุยน้ำทำไม แต่ท่านคิดแค่ว่ามันเป็นสิ่งที่มนุษย์ควรทำให้กัน ก็คือการช่วยเหลือเมื่อมีคนลำบาก ใครจะว่าก็ช่าง เพราะชีวิตคนสำคัญกว่าลมปาก ตั้งแต่วันแรกที่หาดใหญ่เจอน้ำท่วม พระอาจารย์แจ้ วัดน้อมประชาสรรค์จังหวัดอยุธยา ลงพื้นที่ช่วยทันที อยู่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ไม่ได้แค่ให้กำลังใจ แต่ขนข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม ไปแจกผู้ประสบภัยด้วยตัวเองทุกวัน แถมยังขึ้นเรือลุยน้ำไปส่งอาหารให้ชาวบ้านถึงที่ แม้ตัวเปียกทั้งวันก็ไม่เคยปริปากบ่นแม้แต่คำเดียว ตอนนี้ภารกิจหาดใหญ่ตรังจบแล้ว ท่านกำลังเดินทางกลับอยุธยา เพื่อช่วยชาวบ้านต่อทันที ฉันไม่ทิ้งบ้านเกิด ฉันไม่เคยลืมอยุธยา ต้องกราบขอบพระคุณท่านจริง ๆ เวลาชาวบ้านเดือดร้อน พระท่านไม่เคยมองว่าเป็นหน้าที่ใคร ไม่เคยคิดว่าตัวเองควรอยู่แต่ในวัด ท่านแค่ลงมือช่วย เพราะความเมตตาของคนคนหนึ่งมันใหญ่พอจะก้าวข้ามคำครหาทั้งหมดได้ ตั้งแต่วันแรกที่หาดใหญ่เจอน้ำท่วม พระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์จังหวัดอยุธยา ลงพื้นที่ช่วยทันที อยู่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ไม่ได้แค่ให้กำลังใจ แต่ขนข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม ไปแจกผู้ประสบภัยด้วยตัวเองทุกวัน แถมยังขึ้นเรือลุยน้ำไปส่งอาหารให้ชาวบ้านถึงที่ แม้ตัวเปียกทั้งวันก็ไม่เคยปริปากบ่นแม้แต่คำเดียว ตอนนี้ภารกิจหาดใหญ่ตรังจบแล้ว ท่านกำลังเดินทางกลับอยุธยาเพื่อช่วยชาวบ้านต่อทันที ฉันไม่ทิ้งบ้านเกิด ฉันไม่เคยลืมอยุธยา ต้องกราบขอบพระคุณท่านจริง ๆ เวลาชาวบ้านเดือดร้อน พระท่านไม่เคยมองว่าเป็นหน้าที่ใคร ไม่เคยคิดว่าตัวเองควรอยู่แต่ในวัด ท่านแค่ลงมือช่วย